เรียบร้อยเถียงนา ยังตั้งแต่บันไดเข้าไปครับผม เถียงนา กระท่อมเศรษฐีครับผมครับ ตอนนี้ยังเป็นแบบไม้ไต่เข้ามาอยู่ ถ้าสิเฮ็ดเป็นบันไดข้ามเข้ามานี่ บันไดข้ามมาหม่องนี้ ไม้สักทองครับผม ชึบ บรรยากาศ ว้า ชิวๆ เสียงลมเย็นวอยๆ เย็นสบาย ยามข้าวเขียวขึ้นก็สิเป็นตางาม เบิ่งปูเบิ่งปลา ตัวนี้เป็นฟางครับผม ฟางก้อน ผมว่าสิมาเฮ็ดเห็ดฟาง นี่ล่ะกำลังสิลงมา พอดีเช็คของแล้วแล้ว ก็เลยสิมาเอาฟางนี่ขึ้นจากน้ำ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน มันจั่งสิยกง่าย สิเอาขึ้นมาฝั่งแล้วก็จั่งสิเพาะเอาเชื้อเห็ดลงเพาะครับผม สั่งเขาเจ้ามาเมื่อวานเมื่อก่อน บรรยากาศ ขี้ฟ้าก็งามงามพี่น้อง แดดตะไนครับผม กำลังว่าสิเอามาติดไฟ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาใส่จักหลอดหนึ่งครับผม เพราะว่าเอาใส่ป้ายร้านอยู่บ้านนั่นล่ะ รถตำมื้อนั้น ก็เลยว่าสิเอามาติดนี่ ติดร้านครับผมครับ พอได้นั่งยามกลางคืนหาเห็นหุง พอได้เห็นหุงยามกลางคืนครับผมครับ โอ้ ชิวๆ บรรยากาศ ใกล้สิแล้วล่ะครับผม แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าสิเฮ็ดซาน ซานหม่องนี้ ระหว่างนี้มานี่ มานี่ ออกมานี่ ซานทางใต้ครับผม พอได้นั่ง ให้อาหารปลาทางล่าง เฮ็ดบันไดขึ้นมา ว้าว โอเคครับผม ก็เรียบร้อยครับผมครับ กระท่อมเศรษฐีผ่านไปครับผม โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับผมสำหรับการติดตามครับผมครับ จั่งใดขั้นตอนต่อไปก็สิอัปเดตเลยเนาะครับเนาะ สิเป็นจั่งใดก็ได้ครับผมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับผู้ที่ติดตามครับผมครับ ขอบคุณครับ